เฮ้ยนั่นมันจะมาอะไรอ่ะ เดี๋ยวตกตามไปดูแล้ว ผู้ช่วยตามมา เฮ้ยผู้ช่วยอย่ารีบนะ มันจะได้มีเดี๋ยวมันจะได้ยินเสียง แต่ต้องมีอะไรอยู่ใต้นี่แน่เลย เฮ้ยนี่มันไปใต้ดินนี่ ยกมือขึ้นหยุดนะ
เออเออ
ผู้ช่วยจับมัน
เออมันผิดตรงไหนอะแค่ปูไผ่ใต้ดินเหรอ
มันเป็นกฎห้ามปลูกไผ่ใต้ดิน
ไม
มันเหมือนกับปลูกกัญชา
่
ขึ้นไปผู้ช่วยจับมันไปส่งคุกเดี๋ยวนี้
อาหารมาแล้ว สกินหาตั้งนาน
ไปเลย
ช่วยด้วย
ไปไป อย่าคิดจะหนีนะไม่นั้นตายแน่
อย่านะ เออวี โน
เฮ้ยคิดจะหนีเหรอ เดินไป ผู้ช่วยไปเปิดเฮ้ยคิดจะหนีเหรอ
เออ
เฮ้ย นะเดินไปไม่นั้นก็ฟันเจ้าแน่ ผมขอฝากขังนักโทษหนะครับ เข้าไปเข้าไป เข้าไปเข้าไป